เฮ้ย เหนื่อย อ๋อยัง หนังก้อนนะหนังก้อน ไปไหน มาเจอทุ่งเท้าให้ลูก ครูจะอะไรนั่น เลยเยอะหนังก้อนนะหนังก้อนนะ มาแต่บ้านเพื่อนนู่นเดียวเปิดพัดลมให้แม่ที่ลูก แม่โลนจังนี่ลูก เปิดได้ใช้กันในทุกไปยุ่มกันอืม ไปเจ้าที่นี่ไปไหน คนเรามันก็แปลกนะยุ่มเออ คนจนคนรวย คนท่าหนาปานกลาง มันไม่เหมือนกันอะ มันไม่เหมือนจริงๆนี่กูพม่าแต่ห้าเพื่อน เออ เพื่อนที่รู้จักกันเคยรู้จักกันตั้งแต่เล็กนุ่มเล็กเคยเล็กขึ้นมัธยมนู่นอืม มันไม่เหมือนถ้าเราไปหาเพื่อนคนจนคนจนมันก็จะแล่งแต่เรื่อง ปัญหาชีวิต แล่งเรื่องจากหน้าไม่ถึงหลังแล่งเรื่อง หาเบียไม่ได้เรื่องลำบากพันนูพันนี่พันหน้ากันไปเรื่อย พอเราไปหาเพื่อน ถ้าหนาปานกลาง มันก็บอกว่ามันเลวเลยเลวชีวิตนี้ เออ ไม่เอาเลยเลว อยู่ได้แล้วพอมีพอกินชีวิตนี้คืออยู่แบบนี้ได้ ให้ อยู่แบบนี้เรื่อยๆคือว่าทำไปเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ว่างรวยเลยคืออยู่แบบนี้บายตัวเลยบายใจ แต่คนรวยก็แบบหนึ่งลาวนั่น เอาคนรวยก็ วันนี้ไปหาเพื่อนคนรวยกันมันเต่าแก่อืมรวย รวยยังยังนี่อืมรวยคลักคลัก เออวันนี้กูไปเยี่ยมมันกันแหละ เออฟังแต่เดี๋ยวเราให้ฟังกูไปหามันในวันนี้ครับไปถึงครับ บ่ายมันย้ายเป็นคฤหาสน์เลยยุ่มอืม รวยนัก ได้ผัวรวยอืมเป็นนักธุรกิจใจ แต่ก่อนขึ้นโรงเรียนอยู่กับกูนี่ เออ ขึ้น ขึ้นอะไรอ่ะสำคัญ มากินน้ำปลาหวานกันอยู่นี้ แต่ขึ้นหมดซ้ามันอืมแต่ตอนนี้รวยเป็นคุณนาย ถึงวันนี้กูไปเยี่ยมไปหามันเลย มาถึงเอาดินน้ำเย็นเลยกินกูทำสาว่ามึกน้ำเย็นก็พอเราทำสาอีแรงว่ามึงรวยจังมันแรงดักมันแรงจากคำที่ จากว่าพลูว่ามึงมาทำดีนี่มึงมาอีมายืมเบี้ยกูวะอืมมึงไงมึงไง มันดูเลยพลูโลดีจังหู แล้วจัดโรเหมือนพี่ยันว่ากูไปยืมเบี้ยมัน จริงๆจริงๆกูไปยืมมันแหละ กูรู้มันด้วย เออแต่กันมาแลกกันแล้วก็รับเล่นแหละกู เฮ้ยเหนื่อย